โอ้เขา RP กันเยอะเลย
โอ้โห ส่งมอบส่งมอบ
โอ้ยเมื่อกี้เกือบชนะแล้วเชียว
สวัสดีครับครูเมฆ
ขาดนิดเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขี่รถชน
คุณครูโดดคุณครูโดด
ขี่รถชนแม้แล้วขี่ หลบอยู่หลังต้นไม้มันยังขี่อ้อมต้นไม้ด้วยนะโหดมาก
คุณครูโดด อีกตอนนี้คุณครูไม่ต้องกังวล
ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ติดกับ
เฮ้ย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  ลืมเกือบลืมโดดผมส่งให้คุณครูคุณครูไม่โดด
อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ จังหวะนี้เราต้องลงไปเผชิญหน้ากับศัตรู
โอ้เขาลงไปแล้ว
โอ้โหเราโดด
ถ้าโดดเครื่องบินใหญ่ก็ประมาณ750 เมตร
700แล้วดิ่งเลยใช่ไหมครับหรือว่าจะทำยังไง
เออ เออช่วยเข้าบ้านหลังใหญ่ได้ไหมเข้าบ้านหลังใหญ่
ใช่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรแต่ว่า
โอ้โหก่อนจะเข้า
เลย
มันต้อง
บ้านหลังใหญ่
คนเยอะมาก
ทะแยงด้วย
เข้าตรงไหนก็ได้ตอนนี้เนื่องจากศัตรูอยู่
โอ้โอ้เยอะแยะเลยครับ
700นะครับโอ้โหหลังใหญ่จริงๆ
ไหลๆไปหน่อยไหลๆไปหน่อยไหลๆไปหน่อยมันได้ปืนแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับ ว่าผมไม่มีปืน
Help!
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ โอ้ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
Marked a location.
กูสกัดหมด
นอกแล้ว
Help!
โอ้โห
ก่อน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 
อ้าว
โอ้ยโดนเข้าหลัง เรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยโรงเรียนที่พูดนะครับ
เออ
เมื่อกี้นี้ขอโทษทีนะครับผมไม่เข้าใจคนใต้อธิบายที
อ๋อ อ๋อจริง
จริงลงตรงนี้ได้ไหมครับเนื่องจากตรงนั้นมันดุเดือดซะเหลือเกิน
นี่ไงตรงนี้ไง นี่มันที่ใหม่แล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ตรงที่ปักให้อ่ะ
mark เหลืองหรือ mark ส้ม
มาร์คเหลืองครับ
มาร์คส้มสิเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านหลังอีเวนต์
โอ้ยคุณจะไปทำไม มันอยู่นอกวงมาร์คส้มน่ะมาร์คเหลือง
mark
ว่าแป๊บ
mark เหลืองดีกว่า mark เหลืองดีกว่า
มาร์คเหลือง
mark ส้มนอกวง
เออคุณครูหักลำเลยนะครับ โอ้โห
หันหลังกลับมา
เดี๋ยวผมจะรออยู่ที่เชิงเขาตอนนี้มีคนโอ้โหคนลงแล้วอยู่ตีนเขานะครับมันยิงศัตรูอยู่ด้านบน
โอ้ no โดดไม่ถึงอ่ะไปขวาไหม
โอ้โหครับมันลัดผมไปแล้ว เพราะผมต้องวิ่งกลับไปรวมตัวกันก่อนเนื่องจากมีคนเข้าไปเยอะแล้วครับด้านหน้ามีคน ครับด้านหน้ามีคนหลังต้นไม้
Attack the mark.
ขอช่วยหน่อย ขอช่วยหน่อยโอ้โหจะตายแล้ว
เอ้า โอเคโอเคแป๊บแป๊บแป๊บ
ยิงมันหน่อยครับทางด้านหลังโอ้โห
อ้าว
โอ้โดนหลายทาง้
โอ
โดน
เลยลบไปแล้วนะครับ เออ อุ้ยเอ็นตัวนี้วิ่งมาจากข้างหลัง
โอ้ ซ้ำด้วย
Don't give up.
คุณครูครับทำ
ซ้ำ
Please
ภารกิจ
ด้วย
recall me. Can still recall you.
ทำภารกิจ
ซ้ำด้วย
อุ้ยมันทุบมันทุบโอ้ยครับ เรียบร้อย ครับเล็งกระบาลมันเลย แต่ว่ามันมีเพื่อนมันอีกตัวหนึ่งนะครับ
บายบาย
Awesome.
เรียบร้อยนะครับครูเมฆจัดการศัตรูไปได้หนึ่งตัว คุณครูไปรวม
จะเข้าข้างในได้ไหมเนี่ยเสียงปืนโป้งปั้งเลย
คุณครูไป คุณครูไปรวมก่อน ค่อยๆแอบต้นไม้ไปแอบต้นไม้ไปไม่เดินซิกแซก เดินซิกแซก
โอ้ไปชุบไม่ทันเหรอ
ค่อยชุบทีหลังคุณครูฟาร์มก่อน ทันอยู่
มันมีคนไหมข้างใน
มีคนเยอะอยู่นะคุณครูซิกแซกไปนะ
เฮ้ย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 
ใครยิงใครยิง เราแม่นนะพวก ผมก็มี ขอปืนเธอหน่อย
โอ้โล่งเลย ตอนนี้ พี่แบกิวของเรารอดอยู่เลย คนโดน
กระสุนไม่มีแล้ว
<laughs> คน
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับครับครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Marked a location.
โอ้ยมันซ้ำแล้วครับถอยถอยถอย
Marked a location.
โอ้จะหลบมุม
เหลือเก้า
นาน <laughs> เสียงเปลี่ยนเลย คุณ
ไกลเกิน
เดี๋ยวออก เดี๋ยวออกไปนอกวงเข้าไปในวงเลย ตอนนี้พี่แบกิวของเราได้วิ่งไปแล้วนะครับ วิ่งด้วยความเร็วสูง ทั้งความเร็วทั้งความดังสูสีขึ้นมาทันที
เออเออ
โอ้โห เรียบร้อย ได้ที่โรย
มันมีสโคปมันมีสโคปไอ้ตัวนี้
โอ้โห ครบได้ที่โรย
ตายเจ้าเลย